สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เป็นเดือนนะคะธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็วันนี้นะคะมีแขกรับเชิญพิเศษในคลิปนะคะ ก็คือน้องหมูนุ่มนั่นเองนะคะ ได้มานอนเป็นกำลังใจในการทำนายดวงครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่านอกเหนือจากช่องทางใน YouTube แล้วที่สามารถติดตามดูดวงฟรีกับครูได้ยังมีช่องทางหนึ่งค่ะ นั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า จะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับครูทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์วันนี้ค่ะเป็นแผ่นธัมศิลป์นะคะ แล้วก็ใช้ไพ่นะคะ ซึ่งไพ่วันนี้ก็คือเป็นไพ่ชุดแสงสุขนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคลิปการทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะ เลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ อันนี้อาจจะตีวงไพ่อ่าไม่ค่อยได้สวยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะมีน้องอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวขยับมุมให้นิดนึงแล้วกัน <laughs> เอามาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ มา มาดูกันเลยนะจ๊ะ หน้าไพ่นะคะ จะมีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวขอจัดไพ่ชุดนี้นิดหนึ่ง มาดูกันเลยค่ะ ตำแหน่งตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอ้โห สำหรับคนวันอาทิตย์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีนะคะ อันดับแรกเลยพูดถึงในเรื่องของตัวตนก่อนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนวันอาทิตย์เองจะมีการจัดสรร มีการวางแผนทุกอย่างได้ลงตัวมาก ที่ผ่านมาเราอาจจะ เอ่อ ในเรื่องของการบริหารเวลาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอดูจากหน้าไพ่แล้วมันเหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าสิ้นปีเนาะ เราอาจจะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ แล้วก็ การจัดสรรการบริหารความคิดต่างๆมันส่งผลดีกับคุณอยู่แล้ว ซึ่งนะคะในเรื่องของตำแหน่งที่ส่งผลดีนะที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งกัมมะนะคะพูดถึงในเรื่องของงานหลักกัมมะขึ้นมาในเรื่องของงานแม้จะไม่มีอะไรหวือหวาเข้ามามากมาย แต่เพียงแต่ว่าการทำงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดีค่ะ คือทำไปได้เรื่อยๆชิลๆสบายๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาที่จะพักผ่อนหรือว่า หาเวลานะส่วนตัวให้กับตัวเองด้วยที่ผ่านมาบางคนอาจจะทำงานหนักแล้วมีความรู้สึกโอ้โหเหนื่อยจังเลยมันท้อมันแท้นะคะแต่ว่าในเดือนนี้แหละค่ะคุณอาจจะได้มีโอกาสที่จะนั่งชิลสบายๆอาจจะมีบางช่วงที่แบบเอ้ยงานยุ่งเยอะแยะมากมายแต่สักพักหนึ่งสถานการณ์ก็จะกลับมาเรียบง่ายแล้วก็เป็นไปตามที่คุณตั้งใจแล้วก็วางแผนไว้นะคะส่วนในเรื่องของงานเนี่ยคุณคงจะต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักแต่ว่าข้อดีก็คือว่าคุณสามารถแก้ไขเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือแล้วก็อีกอย่างนึงที่ตำแหน่งที่มันเด่นขึ้นมาเนี่ยก็คือตำแหน่งผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ฉะนั้นเดือนนี้ให้ตั้งใจลุยทำให้เต็มที่เพราะว่าขึ้นมาว่าการที่คุณตั้งใจแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าโชว์ฝีมือนะคะเป็นแบบการส่งท้ายปีแบบนี้จะส่งผลในเรื่องของโบนัสการปรับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแน่นอนค่ะถือว่าดีมากๆเลย ทีนี้นะคะต่อมาอ่ะเดี๋ยวขอวางไพ่กลับไปที่เดิมแป๊บหนึ่งทีนี้ต่อมานะคะก็คือจะพูดถึงในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าขึ้นมาดีเช่นเดียวกันค่ะคนวันอาทิตย์การเงินค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็คุณเนี่ยมีการวางแผนอย่างที่ครูบอกไปเบื้องต้นมันส่งผลทำให้คุณมีเงินใช้นะคะนอกจากมีใช้จนถึงสิ้นเดือนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือมีในเรื่องของการเงินเก็บเงินออมด้วยคุณอาจจะมีการแบบวางแผนเอาไว้ในเรื่องของของที่อยากได้หรือว่าสิ่งที่อยากจะให้เป็นของขวัญส่งท้ายตัวเองนะคะเป็นแบบสิ้นปีฉันอยากจะได้ของที่หวังคุณจะได้อย่างที่ใจต้องการค่ะนะคะจะได้จากเงินของตัวเองนี่แหละน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันภูมิใจที่สุดแล้วนะคะฉะนั้นบางทีบางคนแบบทำงานนะคะเพื่อครอบครัวนะคะมันดีอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าการที่เราจะให้ของขวัญรางวัลให้กับตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะโอเคคราวนี้มาดูกันบ้างดีกว่าว่าแล้วการเงินเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังถ้าเกิดเงินเนี่ยจะหมดไปกับอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะคะถ้าเกิดนะคะ ที่มันนอกเหนือนะคะที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือจะต้องหมดไปกับในเรื่องของการเดินทางถ้าเกิดใครที่จะเดินทางไปเที่ยวไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้เงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของการเตรียมของขวัญซื้อของขวัญให้กับแฟนก็วางแผนดีๆแล้วกันการที่จะเติมความรักให้กับกันเนี่ยมันดีอยู่แล้วสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็ขอให้เหมือนกับมันอยู่ในส่วนที่คุณคุณไหวแล้วกันนะคะเพราะบางทีในเรื่องของการที่จะให้ของขวัญใครไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ลักษณะของการที่จะเป็นคู่รักก็ดีคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะคะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับคนให้เป็นหลักอะนะคะเพราะว่า คนให้อะถ้าเกิดคนนั้นเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อเรารู้สึกรักแล้วเขาก็รักเราอะต่อให้เราให้แค่เหมือนกับว่าของธรรมดามันก็มีค่าในสายตาเขาแน่นอนค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะนะคะจะพูดถึงในเรื่องของเพื่อน คราวนี้แหละเพื่อนเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาละเพราะว่าอะไรคะตำแหน่งสหัชชะในเรื่องของการเดินทาง อาจจะมีการไปเจอเพื่อนบ้างประปรายช่วงนี้ แต่เพียงแต่ว่าเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมิตรแท้นะคะ แต่ว่าอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์ เขาอาจจะไม่ได้มาถึงแบบขนาดที่จะมาตักตวงผลประโยชน์อะไรจากคุณ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องดีลงาน อาจจะต้องมีการพูดคุยกันโดยที่มีในเรื่องของเอ่อรายได้หรือว่าผลประโยชน์ในการทำงานนั้นๆเข้ามาด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำได้แต่เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดเรื่องส่วนตัว หรือว่าในเรื่องของการปรึกษาอะไรเพิ่มเติมขนาดนั้นยังต้องระวังอยู่นะคะ เพราะว่าขึ้นมาว่ามีโอกาสนะคะที่จะส่งผลเสีย ตำแหน่งวินาศขึ้นมาค่ะ เรื่องเสื่อมเสียนะคะ โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับคนในครอบครัวต่างๆ ต้องระมัดระวังคำพูดให้ดีๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะสำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่นะคะ จริงๆงานเดิมคุณอยู่ได้ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น บางคนอยู่มานานสักพักนึงแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเติมเต็มนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะไปหางานใหม่เนี่ยนะคะ ในเดือนนี้นะขึ้นมาว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นในเรื่องของเงินเดือนที่เป็นผลประโยชน์ที่โอเค แต่พอไปทำจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดคุณคาดหวังก็ได้นะคะ และต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะ พูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องมีเกณฑ์ที่ จะมีปัญหากันนะ ปัญหาจะเกิดจากอะไรนะคะ ปัญหาจะเกิดจากในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งการพูดจาที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการอาการเจ็บป่วยของคนในบ้าน โดยเฉพาะคนที่ยังดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ มีเกณฑ์แนวโน้มก็ต้องดูแลสุขภาพท่านด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยที่มันเสริมมากที่สุดนอกจากในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจก็สำคัญ ฉะนั้นการที่เราสนิทกับใครมากๆ หรือว่าเราแบบอยู่ใกล้ชิดใครมากๆ เรายิ่งต้องดูแลเขานะคะ ส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของที่อยู่อาศัยของตัวเอง คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอยากขยับขยาย อยากย้ายที่อยู่นะคะ ทีนี้มันจะเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอโอกาสนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณแบบอยากจะย้ายที่อยู่ หรืออยากจะซื้อบ้านซื้อรถใหม่เนี่ย มันเหมือนกับคุณจะต้องคิดคำนวณหนักนะคะ ฉะนั้นครูมองว่าให้เบรกเอาไว้ก่อนดีกว่าในเรื่องของการโยกย้ายนะคะส่วนต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งปุตตะนะคะ ตำแหน่งปุตตะจะหมายถึงในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารนะ ขึ้นมาในเรื่องของบุตรหลานบริวารยังคงอยู่ในทิศทางที่ดีนะ ถึงแม้ว่าลูกหลานจะไม่ได้แบบเอ่อสร้างความแบบ พออกพอใจให้กับเราเท่าที่เราคาดหวังแต่อย่างน้อยก็คือเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่ายังรับฟังเราอยู่นะคะ บ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานนะคะ แล้วมีลูกน้องกลับกลายเป็นว่าลูกน้องคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อคุณพูดอะไรไปแล้วเขาจะแบบมึนอึนไม่ยอมทำตาม ฟังไม่ฟังแต่ไม่ทำตามนะคะ ก็ต้องเหนื่อยนิดหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งอลิค่ะต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเซ็นสัญญาการเซ็นเอกสารหรือว่าการทำอะไรที่เป็นในเรื่องของธุรกรรมโดยที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังเพราะว่าความช่วยเหลือของคุณต่างๆที่คุณมีการคิดที่อยากจะช่วยเขาอาจจะส่งผลเสียกับคุณรวมถึงในเรื่องของคนที่จะมาหยิบยืมเงินคุณด้วยนะคะต้องระมัดระวังนะจ๊ะเพราะว่าขึ้นมาว่าช่วยคนอื่นเนี่ยแทนที่เฮ้ยเราจะเหมือนกับเออได้บุญนะกลับกลายเป็นว่ามันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งฉะนั้นหลีกเลี่ยงเอาไว้ดีที่สุดค่ะส่วนต่อมานะคะตำแหน่งปัตตานีค่ะพูดถึงในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นมาความสัมพันธ์ดีค่ะแล้วก็คนไหนที่คบกันมานานแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะให้เหมือนกับว่าเขาแบบมาขอเราสักทีหรือเราอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานสักทีในเดือนนี้ค่ะมีนะทิศทางที่จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังอย่างที่คุณตั้งใจนะคะทีนี้ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คืออาจจะต้องมีการระมัดระวังถ้าเกิดกรณีคนที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วนะคะอาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดใจในเรื่องของพฤติกรรมอะไรบางอย่างของแฟนที่บางครั้งเราอาจจะเก็บไม่กล้าพูดหรือบางทีเขาอาจจะเก็บนะคะพฤติกรรมของเราบางอย่างเอาไว้แล้วไม่กล้าพูดเหมือนกันก็พยายามแชร์พยายามคุยกันละกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ไพ่ขึ้นมาคือคุณสองคนยังรักกันมากยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเลิกกันนะคะส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งนะคะอ่าในเรื่องของคนโสดไม่ใช่จะข้ามไปตำแหน่งมรณะแล้วไม่ใช่สิเอามาดูคนโสดหน่อยสิ คนโสดคุณโสดไม่จริงอ่ะนะคะคนวันอาทิตย์คุณโสดไม่จริงเพราะอะไรนะเพราะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับคุณแอบชอบแอบมองใครอยู่นะคะแต่คุณไม่กล้าเริ่มต้นอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมานานนะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณคอยแบบดูเขาอยู่นะคะทีนี้นะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้การที่เราแอบชอบใครโอ้โหคุณแอบชอบได้เนียนมากเพราะว่าอะไรคะตัวเขาก็ไม่รู้แล้วก็กลายเป็นว่าคุณก็ไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าฉะนั้นถ้าเกิดจะแอบชอบใครแอบรักใครไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะแต่ขอให้เขามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราแล้วกันอันนั้นแหละมันดีที่สุดแล้วนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งมรณะนะคะจะเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของบริเวณข้อมือแล้วแขนอาจจะมีในเรื่องของเอ่อเป็นเหมือนกับมือนะคะปวดเมื่อยตลอดเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้คุณอาจจะเล่นโทรศัพท์หนักอาจจะทำให้เหมือนกับมีอาการปวดร้าวบริเวณแขนเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของของมีคมอาจจะบาดเข้ามาได้โดยเฉพาะคนที่แบบเอ่อทำงานไม่ใช่ทำงานสิทำกับข้าวบ่อยนะคะแบบนี้อาจจะมีในเรื่องของเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งสุภะนะคะนี่ครูโกยพุงน้องขึ้นไปเลยนะคะ ตำแหน่งสุภะนะคะบอกแล้วว่าผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์แต่ว่าพูดถึงนะคะในเรื่องของการที่จะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้นะคะไพ่ขึ้นมาว่าเป็นการจบปริญญาหมายถึงการประสบความสำเร็จฉะนั้นสิ่งที่คุณนึกถึงแล้วก็คุณควรที่จะไปไหว้นั่นก็คือพระพิฆเนศเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จจะเข้ามาเสริมดวงคุณแล้วก็จะทำให้คุณ สำเร็จนะคะอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณปรารถนานะคะก็ตามนี้เลยถือว่าดีมากๆนะคะส่วนการทำบุญเสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะไหนดูซิ การทำบุญเสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ แนะนำนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะคะ อาจจะในเรื่องของการบริจาคอาหารสัตว์ก็ได้ หรือว่าช่วยเหลือสัตว์ที่แบบพิการเจ็บป่วยแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นการที่ทำบุญเสริมไปอีกทางหนึ่ง ฉะนั้นเป็นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เราก็ต้องทำทานเสริมด้วยนะคะ ถึงเขาบอกนะว่าจะต้องทำให้ครบทานศีลภาวนานะคะ แค่ทำสามข้อนี้แล้วเป็นสะพานบุญที่ดีมากๆ แล้วทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จนะคะ ได้ดั่งใจง่ายๆด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งนะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตำแหน่งลาภะ <laughs> มาดูกันตำแหน่งลาภะนะขึ้นมานะคะตำแหน่งลาภะจะหมายถึงอะไรนะคะตำแหน่งลาภะจะหมายถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยโชคลาภมีไหมอันนี้มีแน่นอนนะเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับเลขที่ใกล้ตัวคุณแต่ว่าไพ่มันขึ้นมามันมีแนวโน้มว่าจะเกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ของคุณนะก็ลองซื้อดูแล้วกันนะคะส่วนเกณฑ์มีไหมมันมีขึ้นมานะถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครูจะให้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเลขนะคะที่เป็นเลขหน้าไพ่นะของคุณเนี่ยจะได้เลขอะไรเอ่ย เลขหน้าไพ่ที่ได้นะคะหก หนึ่ง แปด เก้านะคะหกหนึ่งแปดเก้าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะก็ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนเสริมเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะถ้าเกิดคุณทำในเรื่องของมีงานเสริมนะมีธุรกิจเสริมคุณทำได้ไหมคุณทำได้มีโอกาสที่จะได้กำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จสูงโดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะจบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปการทำนายทั้งหมดของคนวันอาทิตย์ค่ะถ้าเกิดยังไม่จุใจนะคะไปเจอกันได้อีกช่องทางนึงนั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าจะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรีทุกสัปดาห์เลยส่วนช่องทางนี้นะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับครูแล้วก็หมูนุ่มด้วยนะครูเป็นทาสแมวนะ <laughs> ฉะนั้นก็แบบเออเร็วๆเลยอยากจะให้น้องอยู่ด้วยจริงๆนะคะทีนี้นะคะเอ่ออีกอย่างหนึ่งที่จะบอกไว้นิดนึงนะคะว่าสำหรับในเรื่องของการที่จะติดตามครูเนี่ยนะคะมีสองช่องทางแล้วในอนาคตครูอาจจะมีในเรื่องของการทำคลิปทำ TikTok เพิ่มยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครูจะหมั่นมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะจบไปแล้วนะสำหรับคลิปเดือนนี้แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ